Honda HRV ครับ กุญแจหายหมดนะครับ นี่หลังจากที่เราโปรแกรมเสร็จแล้วเราจะไปลอง test รีโมทให้ดูนะครับ Honda HRV กุญแจหายหมดนะครับ อันนี้ดอกที่เราขึ้นเอ่อรีโมทที่เราโปรแกรมให้ใหม่นะครับ เสร็จแล้วเราจะมาลอง อ่า test รีโมทกันนะครับ Honda HRV อ่าเราจะลองกด test นะครับ ล็อก ปลดล็อก ล็อก ปลดล็อก ล็อกนะเราลอง test ปุ่มนะครับ อ่ะ อ่ะ ล็อก ปลดล็อก ล็อก ล็อก อ่ะ ปลดล็อกใช้ได้นะครับใช้ได้ทั้งปุ่ม smart นะครับอ่ะ จะลองกดให้ดูนะครับข้างใน ล็อก ปลดล็อก ล็อก ปลดล็อกอ่ะเราจะลอง test สตาร์ทกันนะครับปุ่มสตาร์ทอยู่นี่นะครับ โอเค สตาร์ทติดนะครับ Honda HRV กุญแจหายหมดนะครับอันนี้ตัวใหม่ที่เราโปรแกรมให้เสร็จแล้วนะครับ ได้เหมือนเดิมนะครับได้รีโมททรงเดิมเหมือนเดิมนะครับ โอเคจบครับ Honda HRV กุญแจหายหมดครับ